สวัสดีค่ะ มาพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ มือนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงไหวค่ะลุงไหวเพิ่นฝันว่า ทะเลาะวิวาทกันค่ะชายผู้นั้นไผก็บ่กล้าค่ะบ่กล้าด่าบ่กล้าหายค่ะชายผู้นั้นสิกวนหมู่ในงานสิตีหมู่ลุงสวัยนั่งอยู่ก็เลยว่าอดบ่ได้เนาะค่ะลุงสวัยเพิ่นก็เลยว่า เบิ่งกันนะคือบ่มีผู้ใดหามแต่ลุงสวัยไปเลย ตีค่ะตำรวจก็ไล่ลุงเนาะค่ะ ตำรวจไล่ลุงว่าลุงทะเลาะวิวาทเรื่องราวความฝันของลุงสวัยสิเป็นโตไดค่ะ ไปฟังน้ำกันเนาะค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงไหมสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีค่ะคุณลุง สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ คุณลุงค่ะ
ะ
มือนี้ก็ได้ยินข่าวว่าลุงไหมฝันเนาะค่ะ ลุงไหมเพิ่นก็ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณลุงฝันจังไรเล่าให้ท่านผู้ชมรับฟังหน่อยค่ะ
อืมฝันว่าตำรวจไล่ยังว่าตำรวจหกคนไล่แล่นมาแล่นมาว่านี่ข้อยก็แล่นขึ้นไปหลีน้ำปลาน้ำดงไป มันยังนำมาอยู่ที่ดีที่ดีอยู่นะ
ค่ะ ค่ะคุณลุงไปเฮ็ดหยังคะ จั่งให้ตำรวจไล่เนาะค่ะ
ที่แรกก็ผิดกันนะผิดกันแล้วก็ตีเขาตีเขา
ค่ะ
ตีเขาบาดนี่เขาตำรวจก็จังมาแต่ไสบ่ฮู้
อ๋อ อ๋อค่ะ
เดี๋ยวกลับหลังไปก็ยังเห็นแล่นมาอึบอับอึบอับน้ำกรดอยู่จังว่า
อื
สิจับคุณลุงแม่นบ่ค่ะ
ม
เออ
ว่าตีกัน
เออ
เขาเก็บบ่ล่ะค่ะ
เขาก็สิเจ็บอยู่นั่นแหล้วเขาไปเรื่อยๆสนน้ำอุ้มใหม่อุ้มตอกไปหันทีละ
ค่ะ
ยังว่ายังพันแนวใดพันเหล็กยังพันหยัง
เกิด เกิดนั่นงานบ่เป็นงานบ่
เออ
จังเกิดเรื่อง
คนก็หลายในบ่อนอันนั้น
ค่ะ
หมอนั่นก็ไปกวนเขาก็เฮาสิได้ตีนั่น
ค่ะค่ะ
อืม
อืม
อันบ่มีไผเฮ็ดมันโลเล่โลเล่อยู่อันคนพวกนั้นก็ได้ไผก็ย้านมัน
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้เบิ่งสิตีมันจักบาทมึงเฮาก็เลยว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
เฮาก็เลยฟาดเอาใส่
อืม
จัดให้ไปเลย จักดอกคุณลุง
เออ ตีมันเทื่อนึง
อืม
ตำรวจน่ะหกคนแล่นน้ำกลน
อืม
อืม
เฮาก็ไปหลอดจนเฮาไปหลอดนะ
ค่ะ
มัน
ค่ะ
บ่ได้ถูกจับ
ก็แล่นน้ำกลนอืม
ค่ะ
ฉะนั้นละความผันมื้อนี้มันเป็นจังไดจังว่าจะมันผันเหล็กจะมันผันหยังแล้วก็บ่ฮู้
ค่ะ
แต่ว่าเฮาผันกันผันว่าตำรวจไล่นั่นมันเป็นมีเจ็ด
อื
อื ม
อืมเจ็ดแน่นอนที่ละคันมันคันคือครูเทือว่าเห็น
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ตำรวจไล่นั่น
คุณลุงนี่เคยฝันบ่ค่ะ?
เออ เคยผันเห็นตำรวจเห็นทหารจังซี่มัน มัน
เป็นเจ็ดบ่คะ
มันเป็นเจ็ด
ค่ะ
อืมค่ะ
เจ็ดมาเนาะค่ะคุณลุง
อืม
เจ็ดหยังคะคุณลุงถ้ารอบนี้คิดว่า
โยมันบ่มีตัวเทียบก็คือเจ็ดหกตัวตำรวจหกคนเนาะแล่นมานำกล
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อืม แต่ว่าก็เป็นเป็นเจ็ดหกนั่นละคันมันสิเป็น
ถ้าแม่นสามตัวนี่คุณลุงมีตัวมักบ่คะ
อืม
ถ้าให้
โยมมันก็สิเกี่ยวกับศูนย์คือว่าแหล้วเพราะว่าศูนย์เจ้าของศูนย์จึงได้ตีเขานะ
เนาะค่ะ แม่นค่ะ
เออ
โมโหสูนเนาะคุณลุงเนาะ
เออโมโหศูนย์
อื
แต่ว่ามันสิไปนำบ่แต่ว่าลอง
ม
ค่ะ
เบิ่ง
สิจับใส่ไสล่ะคะคุณลุงศูนย์นี่
อืมจับเป็นหลักร้อยตัว เนี่ยศูนย์ก่อนจะได้ไปตีเขาเนาะ
อื
อืมค่ะ
ศูนย์เจ็ดหกจั่งซี้บ่ค่ะ
ม
เออ
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดหกแต่ว่าเลขงามเลยเลขตัวนี้
อืมค่ะ
ค่ะค่ะ
อืมงาม
ก็มักอยู่เนาะค่ะงวดนี้
อืม
เลขงาม
งามอยู่
ค่ะ
ว่าหัน
อัน
มาไว้เพราะว่าหันมันสุดมันออกสิบสองนั่น
เข้าบ่เข้าเนาะลุงเนาะ
อืม
เด็กหน่อยสองคนแล่นออกมาจากบูยังว่าจะว่าบอกให้แม่นี่พังที่ด่า
ค่ะ
โอ
ค่ะ
เฮาตี้เป็นสิบสองแหล้วล่ะ
ย
ค่ะ
ค่ะ
เด็กหน่อยหน่อยก็หนึ่งว่าเด็กหน่อยสองคนหนึ่งสองสองหนึ่งแล้วว่า
ค่ะ
อ๋อแม่นอีดีตัวละยามมื้อแรงมันออกมา
อื ม ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม
บาดนี้ตำรวจไล่ยังว่าตำรวจไล่จับ จับก็เป็นเจ็ดอยู่แล้ว
ค่ะ
มาหกคน
ตำรวจหกคน
ค่ะ
เออมันก็สิเจ็ดหกหกเจ็ดตัวหนอคือจังได
บัดศูนย์อีกเนาะค่ะคุณลุง
ค่ะ
เออศูนย์ศูนย์ไปตีเขาศูนย์แล้วที่จังไดไปตีเขานั่น
ศูนย์ไปตีเขา
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดหกค่ะท่านผู้ชม
อืม งามไดเลขตัวนี้
ค่ะ
มัก
บัดนี้อายุลุงเท่าใดลุง
อายุมันก็หกสิบแปดหกสิบเก้านี่ละประมาณหนึ่งละ
อื ม 68
ขึ้นลงเนาะค่ะ พอดีเนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
เลขเพิ่นมักก็เจ็ดหกค่ะท่านผู้ชมบัดนี้อายุของคุณลุงเพิ่นก็หกสิบแปดหกสิบเก้า
อืม อืม
ก็ซื้อขึ้นนิดนึงก็เป็นอายุเนาะค่ะ
เออ
ก็ตัวหลักก็คือตัวที่คุณลุงเพิ่นแปลค่ะท่านผู้ชม
อืม
แล่นหนีตำรวจนั่นแล่นกับไผคะคุณลุง
แล่นผู้เดียว
อื
แล่นผู้เดียว
เออ
ม
เอาให้แม่นเด้ออาจารย์เด้อ เออ แม่นอยู่ดอกงวดนี้
เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นผู้หนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคุณลุงเพิ่นก็ฝันยามใดก็บ่พลาดยามนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแถวนี้ไทบ้านเพิ่นก็รู้ว่าคุณลุงนี่เพิ่นฝันแม่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เออ แม่นแน่นอน เออ เออ ว่างหันกับ เออเลขล่างว่างหันเฮ็ดบ่เฮาซื้อเก้าสองนั่นกบสองโตวอยู่ในหลังโพนเฮาว่าสิขึ้นไปจับตัวหนึ่งโตลงน้ำบาดนี้เลิดไปซื้อเอาแต่เก้าสองเก้าหนึ่งผันบ่เอาตัวหนึ่งมันโตลงนั่น
อืม
ค่ะ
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 เลิดไปออกเก้าหนึ่งโอ้ยแต่ของก็ใส่แต่เก้าสองที่ละโตละร้อยร้อย
ค่ะ ค่ะ
มันมันมันบ่ได้
บ่ได้ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะคุณลุงเนาะ
เออ ตกมันโตนลงมาเพื่อแห้งนาสิลงมาจังหน่อยสิสิเอาโตมันตกลงน้ำก็บ่เป็นเอาจังว่า
ก็ ค่ะ
ค่ะ
เลยหูเมื่อขึ้นมาเดี๋ยวบ่
บาดนี้ได้ฝันหยังอีกบ่คุณลุง
บ่แหล้วเราฝัน
ฝันแต่ว่าถูกตำรวจจับนี่แต่ว่าจับบ่ได้
เออ บ่ทันได้จับดอก เขาไล่จับ
ค่ะ
เจ้าของก็หาลี้นำอุ่มไม้อุ่มไหล่ไป
เออลี่ไปเรื่อยๆแล้วล่ะ เขาบุเขาดงไป
ค่ะ
ค่ะ บาดนี้ในความฝันนั่น
เดี๋ยวไปน้ำก้นเดี๋ยวกลับหลังยังเห็นเพิ่นแลนมาอยู่หกห้าหกคนพุ่นอึอะอึอะ
ค่ะ อื
ค่ะ
ม
อึอะ
บาดนี้ในความฝันนั่นลี้อยู่นำป่านำดงแล้วได้มาฮอดเรือนบ่
อืมบ่บ่มันบ่เห็นหรอกอยู่ในเฮือนนั่นจักไปอยู่ไส
โอ้บ่เห็นจักอยู่ไสบ่ได้มาถึงเรือน
อืม
แต่ว่ารู้แต่ว่าได้ลี้ได้หนีอย่างคักเลย
อืม อืม
อืม ค่ะ
วังหันก็เห็นไก่จังว่าไก่สองกลุ่มบ่เห็นบ่เอาว่าทั้งปุ่นก็ไก่หาโต้ทั้งพี่ก็สี่โต้แล่นเข้ามามาหยุดจึกโดด
อืม
ค่ะ
ห่วยเลขล่างมันเก่าเก่าๆแล้วว่าใส่เก่าเก่าๆตัวละร้อยไปออกหกเก่าโอ้หกหกบ้า
อื ม บ่ได้หันหัวเนาะคุณลุงเนาะโอ๊ย
ไปคนละถีบเลย เออ
ก็
เลขบ่ได้หันหัวยังว่า
เก้ากับหกตัวเดียวกัน
คันเพิ่นว่าลางก็ไปลางโลดได้ล่ะเพิ่
ค่ะ
ค่ะ
นว่าบนก็เป็นบน
รอบนี้มั่นใจบนหรือล่างคะคุณลุง
บนแล้วล่ะเลขตัวนี้
บนเนาะ
เออ
ค่ะบัดนี้ความฝันของคุณลุงนี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
เพราะว่ามันมีอยู่สามตัว มันบ่มีแล้วก็มีเท่านั้นละ
ค่ะสำหรับ
อืม
อืม
คลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคโชคมั่นหมานร่ำๆรวยๆกับคุณลุงไสวกันทุกคนเนาะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงหลายๆเด้อค่ะ
อืม ลองเบิ่ง
ที่มาให้แนวทางความฝันมาให้แนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเราค่ะ
เออ อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
เอ
ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
อขอบคุณขอบคุณค่ะอ้อ
ะ
มาสรุปตัวเลขของพอสวัยเนาะค่ะ พอสวัยฝันว่าตำรวจไล่ค่ะ คันเพิ่นฝันเห็นตำรวจเจ็ดมาค่ะเพิ่นว่าคุณพอสวัยเนาะเพิ่นมั่นใจฝันยามไรเจ็ดมาคุยามค่ะศูนย์เพิ่นก็เลยจะหายเพิ่นตี ตีคนทะเลาะวิวาทในความฝันค่ะ เพิ่นได้เอาศูนย์เข้าศูนย์เจ็ดหกเลขของคุณพอสวัยค่ะ วันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงส่ำนี้สุกโศกหมันหมันเฮ่งเฮ่งปังปังๆ กับเลขของคุณพ่อสวัยค่ะ สวัสดีค่ะ.